ครับก็สวัสดีนักศึกษานะครับนะเรามาดูหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับนะ ในหัวข้อ แปดจุดสามจุดสอง นะครับนะตัวนี้เป็นการจัดตารางการผลิต N งานนะครับนะให้กับเครื่องจักรหนึ่งเครื่องนะครับนะโดยพิจารณาเวลาในการส่งมอบนะครับนะ นะตัวนี้คือเราใช้ ตัวอย่างนี้นะครับนะเราใช้กฎนะ เอส พี ที นะครับนะใช้กฎ เอส พี ที นะ ซึ่งกฎ เอส พี ที เนี่ยนะครับนะก็คือเราใช้กฎเวลาทำงานนะน้อยสุดนะครับนะ เวลาทำงานน้อยสุดนะซึ่งเราจะมาเรียงนะครับมามาเรียงนะ ว่า งานแต่ละงานนี้นะครับนะในเรื่องของเวลานะเวลาที่ใช้นะ เวลาที่ใช้ในการทำงานนี่นะครับนะในแต่ละงานเนี่ย นะตัวนี้นะครับนะแต่ละงานเนี่ย งานไหนที่มีเวลานะครับนะมีเวลาในการทำงานเนี่ยนะหรือว่าใช้เวลาทำงานเนี่ยน้อยสุดนะครับนะ ก็เรียงลำดับตัวงานตัวนี้นะเป็นลำดับแรก นะส่วนงานไหนที่ มีที่ใช้เวลาในการทำงานมากสุดนะ ก็จะเรียงเป็นลำดับสุดท้ายนะครับนะสุดท้ายนะ ซึ่งนะ ใน ตัวอย่างที่ แปดจุดสาม นี้นะครับนะก็ได้เพิ่มนะได้เพิ่มกำหนดวันส่งกำหนดวันส่งมอบมามาด้วยนะครับนะก็คือตัวค่า ดี ไอ นะก็คือมีในเรื่องของกำหนดวันส่งมอบด้วยนะครับว่าเราจะส่งมอบภายในกี่วันนะครับนะซึ่งมีการกำหนดมานะครับ นะ อ่ะเรามาดูนะครับว่า เรามีงานทั้งหมดเนี่ยสิบงานนะครับนะสิบงานนะซึ่ง เวลาที่ใช้นะก็งานหนึ่งเนี่ยใช้เวลาสิบสี่วันนะครับนะใช้เวลาสี่วัน กำหนดส่งมอบคือสิบห้าวัน นะงานสองเนี่ย นะ ใช้เวลาเจ็ดวัน กำหนดส่งมอบสามสิบวัน นะ งานสาม หนึ่งวันนะกำหนดส่งมอบเท่าไหร่ครับสามวันนะ อ่ามาดูงานที่สิบนะ นะงานที่สิบนะครับนะใช้เวลาทำงานนะห้าวัน นะกำหนดส่งมอบสิบห้าวัน นะนะโอเคนะครับนะ จากตรงนี้เนี่ยนะครับนะเขาบอกว่าเขาจะเรียงลำดับ นะเวลาที่ใช้เนี่ยนะครับนะน้อยสุด ไปหามากสุดก็คือใช้กฎของ เอส พี ที นะครับนะซึ่งถ้ามองว่าเวลาน้อยสุดนี่คืออะไรครับอันแรกก็คือ งานที่สามนะครับมันนี่คือต้องเรียงอันแรกนะ นะครับนะต่อมาก็อะไรครับนะงานที่หก นะ อ่า งานที่เก้านะครับนะ แล้วก็ งานที่สี่นะอ่า อ่าต่อมาสี่งานที่หนึ่งนะ นี่ห้านะครับนะงานลำดับที่ห้าที่หนึ่ง ลำดับที่หกนี่ก็งานที่เจ็ดนะ นะ แล้วก็อะไรครับ นะ แล้วก็ เอ่อ กี่นะครับห้าห้าเท่าไหร่ครับ ห้าเนี่ย เอ่อสี่หก เอ่อนี่เจ็ดนะเจ็ดนะครับ อ่าห้า แล้วก็ เจ็ดแปดนะครับอ่าแปดแล้วก็เก้า แล้วก็สิบสุดท้ายนะครับอ่า โอเคตอนนี้คือเราทราบแล้วนะครับว่า <coughs> เราจะต้องเรียงงานไหน นะมาก่อนมาหลัง นะครับนะเราก็ยกตารางนี่แหละนะครับนะไปเพิ่มตารางใหม่ นะ จากนี้เราจะเห็นนะว่า <coughs> นะ งานสุดท้ายเนี่ยไองานที่สิบคืองานที่แปดงานแรกคืองานที่สามนะครับนะอ่าเนี่ยงานที่สามมาแรกสุดท้ายคืองานที่แปดนะ โอเค เราลกเรายกตารางนะ ในส่วนของตารางนี้นะครับนะไปไว้อีกตารางหนึ่งเลยนะครับนะแต่ว่าให้ ย้ายไปทั้งหมดนะครับนะทั้งในเรื่องของเวลา นะตัวนี้คือเวลาในการส่งมอบนะอ่าส่งมอบกี่วันนะครับนะ T คืออะไร ค่า T ก็คือเวลาที่ใช้นะครับนะที่ใช้นะครับนะอืมนะ อ่าต่อมานะครับนะ เราจะเพิ่มตารางอันนี้คือเพิ่มนะเพิ่มตารางตัวนี้คือมาตารางนะนะครับนะเพิ่มตาราง C ขึ้นมาก็คือเพิ่มตารางเวลาแล้วเสร็จ นะตอนนี้คือเวลาแล้วเสร็จนะครับ อ่าต้องเพิ่มเข้าไปนะอ่าค่าค่า C นะ อ่าส่วน D เนี่ย ดี ไอ นี่คือเรารู้แล้วนะว่า ดี ไอ ส่งมอบเนี่ยมากี่วันนะ ต่อมาที่เราจะเพิ่มนี่คือคือเราจะเพิ่มหาเวลาสายของงานนะครับหา แอล ไอ นะ แล้วก็อีกตารางนึงคือค่า ที ไอ นะครับนะเวลาล่าช้าของงานนะตัวนี้นะครับนะอีกตารางอีกตารางหนึ่งอีกคอลัมน์หนึ่งที่เพิ่มนะ แสดงว่าเราจะเพิ่มขึ้นมากี่ตารางอ่ากี่คอลัมน์นะก็คือเพิ่มคอลัมน์อ่าสิค่า ซี ไอ ค่า แอล ไอ และค่า ที ไอ ตัวนี้คือเพิ่มเข้ามานะเพิ่มเข้ามาจากอะไรครับนะเพิ่มเข้ามาจาก ใน โจทย์ก่อนหน้านะตัวนี้ในหน้านี้นะครับนะ อ่ะต่อมา เราจะหาค่า C แต่ละตัวนะครับนะพอเรียงเสร็จแล้วเนี่ยหาค่า C แต่ละตัวก็ดึงมาเลยนะ C หนึ่งใช่ไหมหนึ่ง หนึ่งเป็นหนึ่งนะหนึ่งบวกสองเป็นสาม สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกสามเป็นแปด แปด สี่ สิบสองนะสิบสอง สี่ สิบหก สิบหก ห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด เจ็ดนะ อ่ะยี่สิบเอ็ด หก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด เจ็ด สามสิบสี่ สามสิบสี่ แปด สี่สิบสองนะครับนะแสดงว่าเวลาปิดงานนะครับนะเวลาปิดงานคือค่า C max เนี่ยนะครับนะเวลาปิดงานเนี่ย นะ <coughs> นะ นะ เวลาที่งานแล้วเสร็จเนี่ยก็คือกี่วัน สี่สิบสอง วันนะครับ นะ นะแล้วก็ C max เนี่ยนะ นะเราได้ค่า C max นะครับเห็นไหมเนี่ยนะ C max ก็คือ สี่สิบสอง วัน โอเคไหมครับ นะ อ่ะต่อมา <coughs> นะ ต่อมาเราจะหาอะไรต่อเราจะหาค่า แอล ไอ นะค่า แอล ไอ นะ ค่า แอล ไอ เนี่ยจากสูตรนะครับว่า แอล ไอ เท่ากับอะไรเท่ากับเวลาแล้วเสร็จนะ ลบด้วยอะไรครับนะลบด้วยค่า ดี ไอ ก็คือเวลาส่งมอบ นะ แล้วเสร็จลบส่งมอบ นะ อย่างนี้แสดงว่าอะไรครับนะข้องานที่สามเนี่ยนะแล้วเสร็จหนึ่งวันแต่ส่งมอบอะไรครับนะ ส่งมอบ สามวัน นะครับนะแล้วเสร็จหนึ่งวันส่งมอบสามวัน นะ อย่างนี้แสดงว่าอะไรครับเราเสร็จก่อนใช่ไหมเสร็จก่อนวันส่งมอบนะเสร็จก่อนวันส่งมอบแสดงว่าสายไหมครับไม่สาย นะเวลาสายของงานนี่คือติดลบนะติดลบสองติดลบสองคือไม่สาย นะครับนะสามสามศูนย์นะครับนะห้านะห้าลบ หกเหลือลบหนึ่งนะครับอย่างนี้คือไม่สายนะครับนะ นะเวลาแล้วเสร็จเนี่ยนะครับนะแปดวันแต่ว่าส่งมอบกี่วันส่งมอบสิบวันตัวนี้คือไม่ก็ไม่สายนะครับนะลบสองนะครับนะสิบสองลบห้าคือลบสามนะสิบหกลบสี่คือลบนะลบยี่สิบลบสี่นะครับนะสิบเอ็ด เอ่อยี่สิบเอ็ดลบสิบห้าเท่ากับหกนะอย่างนี้คืออะไรนะอย่างนี้คือ เราเวลาแล้วเสร็จเนี่ยภายยี่สิบเอ็ดวันนะครับแต่ว่าเขาให้ส่งมอบแค่สิบห้าวันใช่ไหมแสดงว่าสายกี่วันสายหกวันนะครับ หรือว่าล่าช้าหกวัน นะ ยี่สิบเจ็ดลบยี่สิบห้าเป็นสองนะครับอันนี้ช้าสองวันนะสามนะแล้วเสร็จสามสิบสี่เสร็จส่งมอบสามสิบแสดงว่าอะไรครับล่าช้าสี่วันนะครับนะล่าช้าสี่วันนะ อันนี้ก็อะไรครับนะสี่สิบสองลบยี่สิบห้าล่าช้าสิบเจ็ดวัน <coughs> นะล่าช้าที่เป็นสิบเจ็ดวันนะเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ค่า ที ไอ นะครับนะถ้าเป็นติดลบเนี่ยแสดงว่าล่าช้าไหมครับนะติดลบแสดงว่าไม่ล่าช้าก็ใส่ให้ใส่ศูนย์ใส่ศูนย์นะครับนะใส่ศูนย์นะครับนะใส่ศูนย์ใส่ศูนย์นี่คือติดลบคือไม่ล่าช้านะครับนะถ้าเป็นบวกเนี่ยแสดงว่าล่าช้าล่าช้าหกวันนะล่าช้าสองวันล่าช้าสี่วันล่าช้าสิบเจ็ดวัน <coughs> นะครับนะล่าช้าสิบเจ็ดวัน นะ อ่ะ โอเคนะครับนะ ต่อมาเราจะมาหา ค่าอะไรบ้างนะครับนะค่า เวลาที่งานอยู่ในระบบโดยเฉลี่ยจะหาค่า F bar ตัวนี้นะ F bar นะก็เอาค่า C ทุกตัวนี่นะครับมาบวกกันได้หนึ่งร้อยหกสิบเก้านะครับหนึ่งร้อยหกสิบเก้าหารได้สิบงานก็เท่ากับเวลาที่งานอยู่ในระบบโดยเฉลี่ยเท่ากับ สิบหกจุดเก้า วัน นะ นะ ต่อมาหาค่า C max เวลาปิดงานเวลาปิดงานเท่าไหร่ ปิดเป็นงานสี่สิบสองนะครับนะสิบสี่สองค่า max สุดนะค่า max สุดนะครับนะ C max นะ นะก็คือเวลาที่งานสุดท้ายแล้วเสร็จนะครับนะ C max ก็คือสี่สิบสาม นะสี่สิบสามวัน นะ อ่าต่อมานะครับนะเวลาสายของงานโดยเฉลี่ยนะเวลาสายของงานโดยเฉลี่ยก็คืออะไรครับนะก็คือค่า L bar เวลาสายของงานโดยเฉลี่ยนะ L bar นะ ซึ่งถ้ามองนะครับว่าเวลาสายของงานเนี่ย นะ ก็ เท่าไหร่ครับนะเวลาสายคือเอาค่า L ค่าอะไรครับค่า max ใช่ไหมนะเอาค่า max สุดนี่แหละก็คือสิบเท่าไหร่ครับสิบเจ็ดนี่แหละครับใช่ไหมสิบเจ็ดมาหารด้วย มาหารด้วยงาน ใช่ไหมนะทั้งหมดสิบงานนะครับนะมาหารด้วยงานสิบงานก็สิบเจ็ดหารสิบก็เหลือ L bar ก็คือเท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับนะส่วน L max นะ L max เนี่ยก็คือ เวลานะเวลาที่สายสูงสุดใช่ไหมเวลาสายสูงสุดนะเวลาสายของงานสูงสุดเนี่ยก็คือเท่าไหร่ครับสิบเจ็ด นะอ่าสิบเจ็ด ก็คือค่านี้แหละเอาตัวสุดท้ายนะครับนะมาตอบค่า L max นะ อ่าต่อมานะครับนะเวลาสายของงานโดยเฉลี่ย นะเวลาสายของงานโดยเฉลี่ยนะครับนะ ก็เรามีค่า เอ่อ เวลาสายของงานนะครับก็คือรวมกันแล้วเนี่ยได้เท่ากับเท่าไหร่ครับยี่สิบเก้าวันก็คือเนี่ยสิบเจ็ดบวกสี่บวกสองบวกหกเท่ากับยี่สิบเก้าก็เอายี่สิบเก้านี่แหละหารด้วยงานทั้งหมด นะหารด้วยงานทั้งหมดนี่คือสิบงานก็เท่ากับ สองจุดเก้า เวลาสายของงานโดยเฉลี่ยนะ สองจุดเก้า นะครับนะ ต่อมาเราจะมาหาอีกตัวคือ เอ็น ที จำนวนงานที่ล่าช้า นะ เอ็น ที คือจำนวนงานที่ล่าช้านะนะถ้าเขาถามถ้าโจทย์ถามว่าจำนวนที่งานที่ล่าช้าเนี่ยมีกี่งานทำคำตอบเท่าไหร่ครับนะหนึ่งงานสองงานสามงานสี่งานคำตอบคือสี่งานนะ เอ็น ที เท่ากับสี่โอเคไหมครับนะ อ่าตัวนี้เป็น เอ่อตัวอย่างที่เท่าไหร่ครับนะ แปดจุดสาม นะ แปดจุดสาม นะครับนะ อ่าต่อมาเรามาดูใน เอ่อตัวอย่างนะ เอ่อสุดท้ายนะครับนะในตัวอย่างที่ แปดจุดสี่ นะ อ่าต่อมาเรามาดูในตัวอย่างต่อไปนะครับนะตัวอย่างต่อไปเป็นตัวอย่างที่ แปดจุดสี่ นะ แปดจุดสี่ เนี่ยนะครับนะเขาบอกว่าเขาจัดตารางการผลิตนะ ให้กับเครื่องจักร N งานนะครับนะให้กับเครื่องจักร N งาน นะอ่า การผลิต N งานนะให้กับเครื่องจักรหนึ่งเครื่องนะเพื่อให้เวลาสายสูงสุดของงานเนี่ย มีค่าน้อยสุดนะครับนะตัวนี้คือเรา ใช้ กฎส่งมอบเร็วที่สุดนะครับนะใช้กฎ ส่งมอบ นะเร็วที่สุดนะครับนะหรือ นะใช้กฎในเรื่องของเวลาสายของงานนะน้อยสุดนะครับนะด้วยกฎ อี ดี ดี นะ ในการเรียงลำดับงานนี่นะครับนะเขาจะมองที่ นะเวลาในการส่งมอบ นะครับนะเวลาในการส่งมอบนะเรามาดูว่าเวลาในการส่งมอบนี่นะครับนะงานไหนนะซึ่งในเวลาในการส่งมอบเนี่ย ก็คืออะไรครับก็คือค่า ดี ไอ นะเราจะเรียงจาก ดี ไอ นะน้อยสุดนะไปยัง ดี ไอ สูงสุด <coughs> นะไปยัง ดี ไอ สูงสุดนะ ซึ่ง จากตัวอย่างที่ แปดจุดสาม นี่นะครับนะ แปดจุดสาม นะก็คือตัวอย่างที่แล้วนี่นะครับนะ เราก็จะเห็นได้ว่า ตัวงานนะครับนะตัวงานเนี่ยที่ ต้องมาเป็นลำดับแรกนี่นะครับก็คือมีค่า ดี ไอ น้อยสุดนี่คืองานที่สาม ดูที่ตัวนี้นะครับค่า ดี ไอ นะนะ เดี๋ยวนักศึกษาย้อนไปกลับดูไปตารางก่อนนะก่อนหน้านะครับนะตัวนี้คืออาจารย์ได้ เอาตารางใหม่ที่ได้เรียงแล้วได้เรียงใหม่แล้วนะครับนะโดยดูจากค่า ดี ไอ นี่นะครับนะน้อยสุดเนี่ย นะ มามาเรียงลำดับนะตัวจ็อบงานเนี่ยนะครับนะใหม่นะ จะเห็นได้ว่าอันดับแรกเนี่ยคือจ็อบงานสาม นะจ็อบงานหกงานเก้า สี่ หนึ่ง สิบ เจ็ด ห้า แปด สองอันนี้คือเรียงใหม่เลยนะเรียงใหม่จากค่า ดี ไอ เนี่ยเห็นไหมสาม สาม หก สิบ สิบห้า สิบห้านะ เอ่อสิบอ่ะยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าแล้วก็อะไรครับนะแล้วก็สามสิบ <coughs> นะยี่สิบห้ามันเท่ากันเห็นไหมยี่สิบห้าเท่ากันนะครับนะแต่ว่าหารที่ง่ามห้าห้านะครับมาก่อนงานแปด สิบห้าเท่ากันนะแต่ว่าทำไมเอางานหนึ่งใช่ไหมต้องเอางานหนึ่งมาก่อนงานสิบนะ <coughs> อ่านะครับ <coughs> นะ อ่าต่อมานะครับนะตรงนี้เรามาดูว่า สิ่งที่เราจะหาก็คือเพิ่มนะครับนะคือในเรื่องของค่า C นะค่า C <coughs> นะ อ่าค่า C นะซึ่งค่า C เนี่ยมายังไงก็มาจากอะไรครับดึงมาเลยเวลานะเวลาปิดงานใช่ไหมหนึ่งวันใช่ไหมหนึ่งวันมาเลยหนึ่งวันหนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้านะห้าสามแปดนะครับแปดสี่สิบสองนะใส่เลยนะครับสิบสองห้าสิบหก นะสิบหกสี่ยี่สิบ เอ่อ <coughs> สิบหกกับสี่ <coughs> ตัวนี้เป็นยี่สิบเอ็ดนะ อ่าสิบหกกับสี่ เป็นยี่สิบนะครับอ่าตัวทีตัวนี้ยี่สิบนะ อ่ายี่สิบนะครับนะ เอ่อสิบหกกับสี่ยี่สิบ <coughs> อ่านะ เอ่อแปดสี่สิบสองสิบสองกับห้าเท่าไหร่ครับนะสิบสองกับห้าเป็นเท่าไหร่สิบเจ็ดใช่ไหมสิบเจ็ดนะครับตรงนี้คือสิบเจ็ดนะ สิบเจ็ดกับสี่ยี่สิบเอ็ดถูกแล้วนะครับตรงนี้เป็นยี่สิบเอ็ดนะอ่านี่เป็นเจ็ดนะอ่าไอ้ตรงแก้นี้นะครับตรงนี้ผิดนะ นะ เอ่อสิบสิบสองกับสิบห้าเป็นสิบเจ็ดนะตรงนี้ถึงสิบเจ็ดนะครับอ่าสิบเจ็ดนะจะแก้ใหม่นะครับนะสิบเจ็ดกับสี่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดกับหกยี่สิบเจ็ดนะยี่สิบเจ็ดกับ แปดเท่าไหร่ครับนะ สามสิบสี่ สามสิบสี่กับเจ็ด สี่สิบสอง นะสี่สิบสอง นะดังนั้นใน C max ก็คือสี่สิบสองวันนะครับ นะ C max สี่สิบสองวัน นะ เราหาได้เหมือนเดิมนะครับนะสี่สิบสองวันนะ อ่ะต่อมาก็หาเหมือนเดิมนะครับนะหาเหมือนเดิมก็คือหาค่า นะเอ่อเวลาสายของงานนะ แอล ไอ นะแล้วก็ เวลาล่าช้าของงานค่า ที ไอ นะซึ่งเราจะหาเหมือนเดิมนะครับนะก็เอา แอล ไอ เท่ากับ C ลบ ดี ไอ เหมือนเดิมนะก็ได้ครับอะไรครับนะค่าแรกคือลบสอง ศูนย์ลบหนึ่งลบสองนะ เอ่อสิบสองลบสามก็คืออะไรครับ สิบสองลบสาม อ่าสิบ สิบสองลบห้าก็คือลบสาม นะอันนี้คืออะไรสิบเจ็ดใช่ไหมสิบเจ็ดลบเท่าไหร่ลบสิบห้าตัวนี้เป็นสองนะอ่าเป็นสองนะครับนะ เอ่อเสร็จแล้วยี่สิบเอ็ดในเป็นหนึ่งโอเคนะยี่เป็นสองนะ เอ่อ เป็นเก้านะครับนะเป็นสิบสองโอเค นะเป็นสิบสอง อ่าพอเสร็จแล้วนะครับนะเราลองดูค่าใหม่นี้ สิบเจ็ดเนี้ยถูกต้องถูกต้องถูกต้องหรือเปล่านะครับเพราะว่ามีการเปลี่ยนค่า L ใช่ไหมนะ แอล ไอ นะซึ่งไอ้ค่า แอล ไอ นี้มันเปลี่ยนไปนะครับนะเพราะ L L แอล ไอ เปลี่ยนเนี่ยนะครับนะ อาจจะทำให้ตัวคำตอบนี้ไม่ถูกต้องนะครับนะเดี๋ยวนักศึกษาช่วย เช็คดูหน่อยนะครับนะเดี๋ยวอาจารย์ขอบวกตัวเลขนิดนึงนะ อ่าสิบสองบวกเก้านะครับนะ บวก สองบวกสอง บวกหนึ่ง อ่าเรามาดูต่อนะครับว่า เอ่อตัวนี้ค่า แอล ไอ นะครับนะค่า แอล ไอ นะเวลาสายของงานนะครับนะก็ เอ่อตัวนี้จะเปลี่ยนจากหนึ่งนี่เป็นสองนะครับนะก็ทำให้ค่าเนี่ยคำตอบมันเปลี่ยนนะครับเป็นสิบแปดนะนะครับเป็นสิบแปดนะ เอ่อเสร็จแล้ว นะ เอ่อลบสองนี่นะครับนะลบสองคือศูนย์นะครับไม่สายนะศูนย์ศูนย์ลบหนึ่งเป็นศูนย์นะครับนะลบสองเป็นศูนย์ลบสามเป็นศูนย์นะครับสอง สอง หนึ่งมานะครับหนึ่ง หนึ่ง สอง สอง เก้า เก้านะครับสิบสอง สิบสอง รวมกันทั้งหมดนะครับนะตัวนี้คือแก้จากยี่สิบห้าเป็นยี่สิบหกนะครับนะเป็นยี่สิบหก นะยี่สิบหกวัน นะ สายยี่สิบหกวันนะครับนะ อ่าพอเสร็จแล้วเนี่ยนะครับนะ เราก็มาดูว่า นะตัวนี้อาจารย์เปลี่ยนนะครับนะเปลี่ยนจะเป็นสิบแปดนะนะครับนะแล้วก็ จากยี่สิบห้านี้อาจารย์เป็นเป็นยี่สิบหกนะนะยี่สิบหกนะครับ นะ อ่ะเรามาดูว่าคำตอบคือนะเวลาที่งานอยู่ในระบบโดยเฉลี่ยนะก็คือเท่าไหร่ครับนะหนึ่งร้อยหกสิบเก้าใช่ไหมนะหารได้สิบงานนะครับนะหารได้สิบงาน นะ ก็คืออะไรครับ อ่าก็คือหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะครับนะหารด้วยหารด้วยสิบใช่ไหมนะเท่ากับ สิบหกจุดเก้า นะครับนะไอ้ค่า C max ตะกี้เท่าไหร่ครับนะ C max ก็คือเวลาที่ งาน ใช่ไหมนะอยู่ในระบบ นะเวลาที่งานแล้วเสร็จเนี่ย C max นะครับนะสูงสุดนี่คือใช้เวลา สี่สิบสอง วัน นะ เอ่อ ส่วนนะเวลาของงานนะเวลาสายของงานโดยเฉลี่ยนะนะเวลาสายของงานโดยเฉลี่ยนะครับนะเมื่อกี้บอกว่าเท่าไหร่ครับสิบแปดใช่ไหมสิบแปดวันนะครับนะสิบแปดวันนะ ก็ สิบแปดนะ หารด้วยอะไรครับนะสิบแปดหารด้วยสิบใช่ไหมก็คือเท่ากับ หนึ่งจุดแปด นะครับตรงนี้นะ หนึ่งจุดแปด นะครับ นะ L max นะเวลาสายของงานสูงสุดเนี่ย L max นะครับก็คือสิบสองวัน นะครับนะสิบสองวัน นะอ่าเสร็จแล้ว ค่าอะไรครับอีกค่าหนึ่งที่ T นะ T bar นะครับนะ T bar นะก็คือเวลาล่าช้าของงานเนี่ยเฉลี่ยนะครับนะคือ ตัวล่างสุดตะกี้ค่า T เนี่ยเท่าไหร่ครับยี่สิบหกวันใช่ไหมนะเปลี่ยนจากยี่สิบห้าเป็นยี่สิบหกนะครับยี่สิบหกหารสิบนะก็คือเท่ากับ สองจุดหก อันนี้ขอเปลี่ยนใหม่นะครับในหนังสือเรานะแล้วก็งานที่สายนะทั้งหมดเนี่ยลองนับดูนะครับว่ากี่งานนะนะหนึ่งสองสามอ่าก็ ห้างานนะครับนะ เอ็น ที คือจำนวนห้างานก็โอเค นะ ตอนนี้ก็ให้นักศึกษาไป ทบทวนนะครับนะ นะวิธี นะแต่ละวิธีนะครับนะในการจัดลำดับงาน นะ ซึ่ง อาจารย์คิดว่าพวกเราน่าจะนะทำข้อสอบได้นะครับนะในว่าน่าจะเข้าใจนะสามารถเอาวิธีการเรียงลำดับของงานนี่แหละ นะไปใช้นะในการทำงานจริงนะซึ่งเราจะใช้วิธีไหนก็ได้ นะครับนะตอนนี้คือแล้วแต่ว่าเราจะสะดวก นะครับนะก็สำหรับคลิปนี้นะอาจารย์ก็ขอจบนะเพียงแค่นี้นะครับนะ ขอนักศึกษาโชคดีครับสวัสดีครับ